อะไรกันครับเนี่ย โอ้ my god น้องไม่ใช่ลูกฉันแล้ว ไม่มีอีกแล้วลูกชายที่ฉันไว้ใจ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง bowbibu เย้ แล้ววันนี้ที่เราคอยก็มาถึงแล้ว คอนเทนต์แรกของช่องเรานั่นเอง React อยู่บ้านค่ะ จริงๆเป็นอะไรที่แบบว่าเฝ้ารอมากนะ เพราะว่า ตั้งใจว่าเราจะมา React สิ่งนี้ แหม ไม่อยากจะ เฉลยใดๆทั้งสิ้น เพราะทุกคนดูจาก outfit แล้วก็ prop นี้นะคะ ก็น่าจะพอรู้อยู่แล้วไหมว่า เรากำลังจะมา React อะไร <laughs> NCT Dream ค่ะ จะปล่อยอัลบั้มใหม่ออกมา ซึ่งก็คืออัลบั้ม Ridin' นั่นเอง ไม่ใช่อัลบั้ม Reload Jingle Ridin' นะคะ <laughs> พูดเองแล้วก็ผิดเองอะงง เอาเป็นว่าเนี่ยอีก 10 นาทีนะคะ MV ก็จะมาแล้ว คือแบบตอนนี้เดียวทางมากๆ ตื่นเต้น ทุกคนเข้าสู่ช่วงนับถอยหลัง 10 วิสุดท้าย 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 4 โมงเย็นแล้ว ไม่กล้าเลย ขอ F5 ตื่นเต้นจังเลยอะ ผิดอัน ผิดอัน <laughs> มาแล้วดูใน V Live ก็ได้ ค่ะ ไปค่ะ ไปสิ เออ แก ไม่ไหวแล้วเจมิน เพิ่งเริ่มไม่ได้ 11 วิเอง เจมินหล่อมากทำไงดีอะ ทำไงดีอะ Oh my god Oh my god อยู่ไม่ได้แล้ว Oh my god หายใจเข้าลึกๆก่อน คือผมฟ้าน้องดีมากทุกคนทำไงดีอะ โอ้ โอ้ เมื่อกี้ เพียงเสี้ยววิเดียวที่น้องแบบ เนี่ย โอ้ โอ้ my god อะไรกันครับเนี่ย น้องจีซองสุดยอดมาก โอ้ my god ไม่มีแล้วลูกเจี๊ยบที่ไว้ใจ น้องโตแล้ว <laughs> น้องโตเป็นหนุ่มแล้วทุกคน โอ้ มีใครไม่ดีบ้างเนี่ย โอ้ โอ้ my god วันนี้จะดูจบไหมอ่ะ เหนื่อยมากเลยอ่ะ ไม่ไหวแล้วอ่ะ น้องเจโน่เสื้อดำคือแบบ โอ้ยเมื่อกี้ โอ้ my god ตายแล้วไม่มีชีวิตอยู่แล้วอ่ะ น้อง สัญญาแม่ลูกอยู่ในเค้ก <laughs> ไม่เป็นแล้ว ไม่เป็นอีกต่อไป โอ้โห แม่เจ้า ตบขา โอ้ เฮ้ยน้องแฮชานขนลุกเลยอะ ขอพอสแป๊บนึงได้ไหมคือชอบการเข้าท่อนแฮชานของทุกเพลงเลยอะขนลุกทุกที่เลยอะคือแบบอยากให้ทุกคนเห็นมากแล้วว่าขนลุกขนลุกจริงๆชอบ ไม่ไหวแล้วท่อนแฮชานมันจะดีทุกเพลงเลยนะไม่ได้เลยทั้ง127ทั้งดีมคือท่อนแฮชานดีมากไปต่อ เสื้อกล้ามอีกแล้ว โอ้โห ไม่อยากพูดคำนี้เลยแบบผัวไบเกอร์มากอะ <laughs> น้องไม่ใช่ลูกฉันแล้ว โอ้ว้าว Let's roll ยอด โอ้โอ้โอ้ตาลายตาลาย โอ้ เฮ้ยท่าเมื่อกี้น่ารัก น่ารัก ช็อตรวมเมื่อกี้ดีมาก เฮ้ยแกจบแล้วไม่ไหวแล้ว Oh my god ไม่มีอีกแล้วลูกชายที่ฉันไว้ใจ แล้วลูกชายฉันก็ไม่มีอีกแล้วด้วยคุณแม่ที่ไว้ใจ <laughs> ว่างเปล่ามาก แค่มัน อุ้ยขนลุกไม่หายเลยอะลูกโตแล้วอะ ไม่รู้จะพูดอะไรเลย คือมันดีมากอะ เรื่องเพลงละกัน เอาเรื่องเพลงก่อนเนาะ เอาจริงๆเมื่อกี้คือแบบ ก็พยายามตั้งใจฟังอยู่แต่ว่า ไม่ได้ตั้งใจฟังเนื้อเพลงเลย <laughs> เลยไม่สามารถบอกได้ว่าเนื้อเพลงสื่อถึงอะไรอยู่ <laughs> แต่ส่วนตัวคิดว่า ถ้าให้เทียบนะ ชอบบูมมากกว่า คือมีความรู้สึกว่าบูมมีความติดหูกว่า แล้วก็มีท่อน พีค อย่างเช่นแบบ We got that boom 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 อันเนี้ย ทั้งเนื้อเพลงแล้วก็ทั้งท่าเต้นน่ะ อันนั้นรู้สึกว่ามันเป็น signature มากกว่า แต่ว่าเพลงนี้มันก็ไม่ได้ฟังยากนะ มันก็โอเค แต่ว่ามีแค่ท่อนเดียวที่เราไม่รู้ว่าควรจะเรียกมันว่าท่อนไหม เอาเป็นคำคำเดียวดีกว่าที่ฟังแล้วแบบ เฮ้ย เพลงนี้ว่ะ rolling <laughs> ใช่ไหม น้องเจมินพูดคำว่า rolling ใช่ไหม นั่นแหละ เป็นคำคำเดียวที่ฟังแล้วแบบ เอ้ย เออ <laughs> ดึงดูด รวมๆแล้วมันก็โอเค แต่มีความรู้สึกว่าเพลงก่อนหน้านี้อาจจะปังกว่าในความรู้สึกส่วนตัวนะ อันนี้ไม่ดราม่านะ แล้วแต่ความชอบของคน แต่มันก็ ดีเหมือนกัน แต่ถ้าฟังแบบจาก first impression ก็นั่นแหละตามนั้น ส่วนเรื่องภาพแสงสีเสียงใน MV ก็ อารมณ์แบบเน้นสีสันแสง แต่ว่าเป็นแบบเน้น dark mode อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมัน contrast กับตอน Chewing Gum มากๆทุกคน อันนั้นคือแบบ colorful มุ้งมิ้งมาก เป็นแบบเด็กน้อยใสๆใช่ไหม แต่อันนี้คือแบบ แกแบบน้องโตขึ้นจริงๆแล้วอะ น้องแบบโตขึ้นจริงๆแล้ว ไม่คิดเลยว่าวันหนึ่งจะเห็นน้องโตแบบนี้ มันก็โอเคมันก็ถ่ายในสตูเหมือนเดิมอะเนาะแต่ว่าการแบบ compose นู่นนี่นั่นการจัดแสงมันก็โอเคนะมันเป็นภาพที่ค่อนข้างโอเคโดยเฉพาะ ชอบท่อน close up แบบของทุกคนน่ะหน้าทุกคนดีมากคือหน้าทุกคนเบ้าหน้าดีอยู่แล้วไงแล้วแบบ close up มันก็แบบยิ่งดีเข้าไปอีกอะมันก็จะมีเหมือนแบบยังไงนะเป็นซีนนึงใช่ไหมที่เป็นน้องเจโน่แบบว่า แต่งใส่น้องตรงเนี้ยเป็นรูปแบบ รูปดาวป่ะอันนั้นเก๋ดีนะชอบอะคือแบบ มันเก๋มากเลยจากจริงที่มีฝาอยู่แล้วอะมันเก๋อยู่แล้วใช่ไหมพอทำเป็นรูปดาวเอ้ยมันเก๋ขึ้นมาอีกมันดูแบบแฟนซีไงก็ไม่รู้อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะมันก็แบบว้าวสุดท้ายนะคะมาที่ member บ้างทุกคนเรื่องนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เพราะว่าทุกคนแบบล้วนดีมากอะไม่รู้จะพูดยังไงดีแต่คือแบบ คือดูออกเลยว่า MV นี้ขายแจมินขายแจมินหนักมากอีกแล้วเพราะว่าหัวฟ้าก็คือเด่นมากคือทุกคนก็คือหัวน้ำตาลหัวดำใช่ไหมแต่ว่าแจมินคือหัวฟ้าซึ่งมันเด่นอยู่แล้วก็ถ้าลองไม่เยอะแต่ใน MV คือแบบ ขออนุญาตนะทุกคนแต่คือผัวมากอะ <laughs> ผัวมากไม่ไหวแล้วถัดลงมาก็คือน้องเจโน่ซึ่งน้องเจโน่ก็น้องโตคือน้องดีอะหล่อมากคือ สูสีกับแจมินไม่แผ่วเลย คือคู่ขี้กันได้เลยคือแบบ มีความลุคที่แบบโตแล้วคือแบบหล่อดีมาก perfect มากเจโน่คือแบบลุคแบบ ลุคอินเตอร์อะได้เลยอะคือจะเกาหลีก็ได้จะอินเตอร์ก็ได้คือแบบดีมากจริงๆขออวยต่อมาน้องอินจุนก็คือแบบว่า คือก็ดีอะดีมากอะคือแบบ ไม่รู้ดิน้องมีความรู้สึกว่าน้องโตแล้วอะแต่คือน้อง จะโดนคนอื่นทุบไหมเนี่ยถ้าเกิดแบบพูดเรื่อง position ออกไป <laughs> แต่คือแบบคือมองว่าน้องหล่อก็ได้แต่คือน้องเป็นแบบหล่อที่แบบ beautiful guy อะไม่รู้จะพูดยังไงอะมันให้ feel นี้มากเลยนะกับน้องอินตุนอะคือแบบสำหรับเราเรามองว่าน้องเป็นแบบ beautiful guy ได้อย่างเดียวคือแบบ คือเป็นหล่อที่แบบว่าสวยอะ งงว่า <laughs> ต่อมาใคร น้องจีซอง อันนี้เห็นความเปลี่ยนแปลงเยอะมากแก อันที่เรายังแบบรู้สึกไม่ขนาดเนี้ยแต่อันนี้คือแบบ มันอะไรกันครับเนี่ยมันแบบโอ้ my god มากคือแบบน้องโตมากโตแบบโตอะโตเป็นหนุ่มแล้วอะคือแบบไม่เป็นเด็กแล้วอะสันกงสันกรามอะไรงี้มาหมดแล้วนะ ก็คือแบบเสียงแตกหนุ่มก็คือแบบสูง คือแบบเป็นหนุ่มแล้วอะคือเอาจริงๆดูโตกว่าน้องอินจุนกับน้องเฉินเล่อีกอะ <laughs> นี่คือมักเน่นะทุกคน น้องเฉินเล่อก็คือแบบ comeback ครั้งนี้คือน้องเฉินเล่ออะ คือมีคนพูดถึงเยอะมากเพราะว่าผมดำใช่ไหมแล้วก็แบบดูดีอะดูโตขึ้นดูหล่อขึ้นก็ชมนะคือแบบน้องยังรักษามาตรฐานตัวเองได้แล้วก็น้องแบบมีความโตขึ้นที่แบบดูหล่อขึ้นดูดีขึ้นคือแบบมัน กริบมากกริบจริงๆ และคนสุดท้ายที่พูดถึงไม่ได้เพราะว่าพอออกมาทีไรขนลุกทั้ง MV เลยก็คือแฮชานหู คือแบบได้ลุกน้องเราอาจจะเห็นน้องบ่อย เพราะว่า Dream จบปุ๊บ127มา127จบปุ๊บ Dream ก็มาต่อก็เลยแบบรู้สึกว่าเห็นน้องตลอดเวลาก็เลยไม่เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ สิ่งที่ชอบสำหรับแฮชานมาโดยตลอดเลยก็คือการที่ได้ท่อนร้อง เหมือนแบบเป็นท่อนร้องที่ส่งอะเสียงมันส่งตัวเองด้วยอะไรด้วยขนลุกตลอดเลยพอจะเข้าท่อนน้องแฮชานเราก็แบบเฮ้ยท่อนนี้มันต้องเป็นท่อนของน้องแฮชานจริงๆคือแบบ Born to be มากๆขนลุกขนลุกขนลุกเลยขนลุกซู่เลยอะ ซึ่งน้องแบบทำได้ดีมากชอบ eye contact อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วแบบ ไม่ไหวเลยไม่รู้จะอวยยังไงดีคือแบบ6คนดีมากแล้วก็ยังรอน้องมาร์คเข้ามาเติมเต็มอยู่นะคะ <laughs> โดยรวมแล้วสรุปก็คือเด็กๆโตเป็นหนุ่มแล้วค่ะทุกคนไม่มีอีกแล้วลูกชายหรือว่าน้องน้อยที่ทุกคนไว้ใจไม่มีแล้วตอนนี้ใครจะฉีกสัญญาแม่ลูกก็ฉีกได้เลยค่ะตามสบายเพราะว่าส่วนตัวเราก็แบบ สัญญาเริ่มขาดแล้ว <laughs> อ่ะเอาเป็นว่า ฝากนะคะฝากลูกๆด้วย <laughs> ลูกๆที่ตอนนี้อาจจะไม่ลูกแล้วก็ NCT Dream นะคะอัลบั้ม Reload ค่ะเพลง Ridin' นะคะก็ปล่อยแล้วเนาะใน YouTube ใน V Live นะคะแล้วก็เดี๋ยวเพลงก็อาจจะมีลงใน Spotify ลงใน Apple Music อะไรเงี้ยก็อย่าลืมไปหาฟังกันนะทุกคนดาวน์โหลดด้วยส่วนอัลบั้มค่ะมี2เวอร์ คนเมื่อกี้แบตหมดแล้วก็ตัดไปเลยอะ <laughs> พูดถึงไหนเราก็จำไม่ได้ด้วย แต่ก็เอาเป็นว่าฝาก NCT Dream ไว้ด้วยนะคะ ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนนะ น่าจะได้มาเจอกันใหม่นะคะ กับการ Reaction ใน EP 2 ซึ่งก็คือ EP หน้านะคะ ก็มาติดตามกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆ Dream แล้วก็โบด้วยนะ บ๊ายบาย ขอบคุณมากค่ะ ว้าวว้าวว้าวไฟไม่ติด ติดแล้วว้าว เฮ้ย เป็นบ้าไปแล้วอะไม่ไหวแล้ว